เนี่ยถึงแล้วครับ ที่นี่ครับ เขาเรียกว่าตลาดนัดเซฟวันโกที่โรบินสันศรีสมานนะฮะ มาเรามาเดินกันตั้งแต่ช่วงกลางวันดีกว่า คนน่าจะน้อยนะ เพราะว่าเป็นช่วงแบบประมาณ 5:30 นิดนึงนะฮะ ไปไงตอนนี้ เดินตั้งแต่ล็อกแรกดีกว่า ไปฮะ ดูล็อกแรกกันดีกว่า โอ้โห ก็เป็นช่วงเย็นๆที่แดดกำลัง ออกอยู่นะ เพราะว่าแดดยังไม่ร่มเท่าไหร่นะฮะเนี่ย ก็ดูจากร้านค้าแล้วเขาก็เริ่มเปิดกันแล้วนะฮะ เพราะว่าที่นี่เขาน่าจะเปิดประมาณช่วง 4 โมงเย็นนะฮะ ร้านค้าเยอะแยะไปหมดเลยครับผมก็ไม่แน่ใจว่า เราจะหยุดกันที่ร้านไหนดี แต่ว่าตอนนี้คือ ดูไปเรื่อยๆนะครับ ก็บรรยากาศก็เป็นช่วงที่วันนี้เป็นวันอะไรเอ่ย วันนี้วันพฤหัสนะครับผมก็ยังเป็นช่วงที่คนทำงานอยู่นะฮะ ก็เป็นช่วงที่เลิกงานพอดีคนก็น่าเริ่มทยอยมาครับผม ใครมาช่วงที่วันหยุดเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะ คนเยอะโคตรๆ โอ้โห ของกินเยอะมาก แต่ว่าผมก็ เดินไปเรื่อยๆครับ ก็เท่าที่ดูนี่ก็ ของกินเยอะไปหมดนะครับ ขอเดินวนสักรอบหนึ่งก่อน แล้วเราค่อยตัดสินใจว่าเราจะกินอะไรกันดีนะครับเนี่ย ตอนนี้ก็ได้เดินดูไปเรื่อยๆฮะ ยำหมูล้นว้าว กุ้ยช่ายเจ๊มนนะฮะ ไส้กรอกอีสาน โอ้โห บอกเลยว่า เห็นแล้วเปรี้ยวเปรี้ยวปากครับผม ไม่ได้กินนานมากครับผม โอ้โห นี่ครับเดินมาสุดทางแล้ว ถ้าเกิดผมดูก่อนว่ายาวขนาดไหน โอ้ มีหลาย <laughs> หลายล็อกมาก เป็น10ล็อกนะฮะเนี่ย เฮ้ย รออะไรอ่ะ ทำไมร้านนู้นคนเยอะจัง <laughs> ชาใต้ เป็นชาไทยแน่ๆเลย ดูดิ ดูคิวดิ คิวเยอะมาก ไม่รู้เหมือนกัน ก็เดี๋ยวเราค่อยไปดูดีกว่า เพราะว่าตอนนี้ ได้เดินเล่นไปเรื่อยดีกว่า โอ้โห แล้วคนเยอะมาก เยอะจัดๆ โอ้โห ลองเดินไปดูเรื่อยๆนะครับผม มียี่หยวน มีไก่ฉีก ช่วงนี้กำลังมานะครับ มีไก่ฉีกนะฮะ ผมไม่แน่ใจว่าจะแพนไปทางไหนดีครับผม ซ้ายขวาก็คือผมเดินตรงๆดีกว่านะฮะ ก็ ไม่อยากจะโฟกัสอะไรเป็นพิเศษนะฮะ เดินชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับว่าที่นี่ ของกินเยอะแยะแค่ไหนครับผม อ้าว อันนี้ เกี๊ยวต้มนะฮะ แล้วก็เดินไปเรื่อยครับผม โอ้โห มีชาหมึก ชาหมัก ชาอะไรนี่ ชาไทยนะฮะ ชิมฟรีด้วยนะ ผลไม้สด โอ้โห ฝั่งนี้ก็จะเป็นปลาหมึกครับผม โอ้โห มีแมงกะพรุนด้วย แมงกะพรุนนี้ของโปรดผมเลยนะฮะ แต่ก่อนไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่นี้คือ ของรักเลยฮะ เอามาดูฝั่งนี้ดีกว่า โอ้ ไส้กรอกเกาหลีนะฮะเนี่ย โห ของกินเยอะมาก ทองม้วนนมสด โอ้โห เหลือจะเชื่อ ผมรู้สึกว่าไม่แน่ใจว่าเราจะได้อะไรกลับไปบ้างครับผม เฮ้ย บอกเลยว่าแมลงทอดก็มีนะครับผม สำหรับใครชอบของทอดนะครับ แซ่บมาก ทอดมันปลากราย โอ้โห เยอะจัด โอ้ตาเริ่มลายนะฮะเนี่ยตอนนี้เราได้เดินไปครับผมอันนี้คือล็อกที่2ครับหลังจากที่เรามานะฮะ ซึ่งอุ้ยหมาล่าด้วยแฮะ เนี่ยหมาล่ามีเป็นชุดด้วยฮะมีปิ้งกินที่นี่ไหมเนี่ยแต่เหมือนลักษณะเหมือนจะไม่มีครับผมสั่งชุดกลับบ้านครับผม ก็ซ้ายขวาของกินเยอะมากฮะ โอ้โฮแล้วตอนนี้ก็ฮะเริ่มมีนักเรียนมาเดินเล่นแล้วครับเนี่ย โอ้โฮ จบไปล็อกที่2ครับ ก็ ค่อนข้างที่จะโอเคมากๆเลยนะครับเนี่ย โอ้โฮ แล้วคนเยอะ <chuckles> นี่ เห็ดย่างโอ๊ยเห็ดย่างไต้หวันนะครับ ทำไม คนเยอะจัง <chuckles> ไปดูเรื่อยๆครับผมมีกรอบฟินครับผมฝั่งนี้ก็จะเป็นแซลมอนโอ้โฮ เยอะมากแล้วนี่คือ แดดยังแรงอยู่เลยอะแบบพ่อค้าแม่ค้าเขามาตั้งร้านเร็วมากครับผมสมกับเป็นตลาดนัดเซฟวันโกจริงๆนะครับเนี่ย ของกินเยอะมากผมไม่รู้ว่าผมจะกินอะไรเลยนะครับเนี่ย แต่ละอย่างก็ เยอะมากครับผมเดี๋ยวผมค่อยไปเจาะทีละร้านแล้วกันร้านที่ผมซื้อนะครับตอนนี้ก็อยากให้เพื่อนๆมา ชมบรรยากาศที่นี่เฉยๆครับว่าบรรยากาศที่นี่ เป็นยังไงบ้างครับผม ว่าแบบเวลาเรามาเหมือนเพื่อนๆทุกๆคนหลายๆคนก็น่าจะชินกับการที่แบบมาเดินตลาดนัดก็ต้องเดินให้ทั่วใช่ไหมครับ ผมก็จะเป็นอย่างนั้นแหละครับ เดินไปเรื่อยๆไปเดินให้ทั่วดูเฉยๆว่าที่นี่เขาแบบคึกคักแค่ไหนผมไม่แน่ใจว่าเซเว่นโกเนี่ยมีกี่ที่นะที่ผมรู้ก็คือมีเซเว่นโกลำลูกกาอย่างเงี้ยที่นี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นสาขาที่เท่าไรครับผมแต่ก็เฮ้ยเจอแล้ว นี่ คณาชาใต้ร้านดังนะครับ ผมอาจจะเป็นคนเดียวหรือเปล่าที่ไม่รู้ว่าดังยังไงครับแล้วดูคิวสิครับ โอ้โฮ เราเดินอ้อมดีกว่าครับ เดินอ้อมครับผมเดินอ้อมโอ้โฮ ดูคิวครับ ยาวโคตร อยากต่อด้วยเลยอะเดี๋ยวค่อยว่ากันดีกว่า ไม่รู้ว่าตอนนี้คือ คิวแบบ เขาเรียกว่า ยังไม่ช่วงเย็นมากเนาะคิวยังขนาดนี้ถ้าเกิดเรามาต่อช้าเนี่ยคิวจะเยอะขนาดไหน <chuckles> ไปครับไปกันต่อซอยที่ 3-4ไม่รู้เหมือนกันครับมาเจอเฮ้ยหมี่ไก่ฉีกอีกแล้วครับผมเจอหมี่ไก่ฉีกร้านที่2แล้วครับเนี่ย อื้อฮือบรรยากาศอุ๊ยไก่ย่างแดงโบราณนะของชอบผมเลยนะ มีนี่ ปลาเผานะครับเนี่ยข้าวไข่ข้นผัดผงกะหรี่โอ้โฮผมนี่เป็นคนชอบกินผงกะหรี่มากๆเลยครับเนี่ย แต่มาเจอฝั่งนี้ครับผมโอ้โฮหมูกรอบเหลือเชื่อโอ้โฮ หมูกรอบทำไมน่ากินจังอะเดี๋ยวแปะไว้ก่อนนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ <chuckles> ขอเดินให้ครบก่อนนะครับแล้วเราค่อยมาดูกันว่าเราจะจบที่ร้านไหนดีตอนนี้ก็รู้สึกว่า ท้องไส้ก็เริ่มจะแบบ แบบเมื่อไหร่ลือจะ เลือกร้านได้สักทีอั๊วหิวแล้วนะท้องร้องเริ่มแบบ เริ่มเรียกร้องของกินโอ้โฮก่อนกินของเขากินของหวานก่อนเปล่า เออ ไม่แน่ใจเหมือนกันครับผมตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นของหวานหรือของคาวรู้สึกว่าตอนนี้ ร่างกายพร้อมปะทะทุกของ <chuckles> ทุกเมนูครับไม่ว่าจะเป็นค่ายไหนครับผมค่ายไทยค่ายฝรั่งหรือว่าค่ายจีนค่ายญี่ปุ่นครับผมซูชินี่ก็ของโปรดผมเหมือนกันนะครับผมนี่โอ้โฮ อันนี้เป็นแซลมอนนะครับ โอ๊ยมีเนื้อด้วยอะโอ้โฮ เห็นเนื้อแล้วเปรี้ยวอะพอดีผมเป็นสายเนื้อพอดีนะครับเนี่ย ตอนนี้ก็โอ้มี Monster ไอติมผัดด้วยนะ โอ้โฮไม่ได้กินนานมากผมไอติมผัด มีข้าวขาหมูด้วยนะเอ๊ยข้าวขาวัวปัดโธ่เอ๊ยแต่ผมนี่นึกว่าข้าวขาหมูข้าวขาวัวเฉย เดินมาก็เริ่มแล้ว เริ่มร้อน <chuckles> ไปเดินต่อดีกว่าครับผม ขอเดินให้ครบไม่แน่ใจว่าจะเดินครบเปล่าเพราะว่า ตาเริ่มลายครับผม เริ่มลายนี่ไม่ใช่อะไรนะครับ ลายแบบร่างกายหิวอะครับ โอ้โฮแล้วก็เดินไปเรื่อยๆครับผมของกินเยอะมากหอยนางรมนะครับมีโอ้โฮ อันนี้ก็หมึก โอ้โฮอันนี้อะไรมันโถเหรอโอ้โฮมันโถนี่หลานผมชอบมากนะเนี่ย ไปนะฮะโอ้โฮมี ไส้ทอดโอ้โฮไส้ทอดนี่คือ ของน่าจะแซ่บมากนะครับมีคอหมูย่างแม่แอ๋วนะครับน่าจะแซ่บๆๆเลย อะไรเอ่ยบ๊วยปั่นเฮ้ยบ๊วยปั่นไม่คุ้นเท่าไรนะคนเยอะมากนะเนี่ย บ๊วยปั่นรสชาติเป็นไงนะผมชอบกินบ๊วยอยู่นะ ฝั่งนี้อะไรครับข้าวไข่ข้นโอ้โฮ น่ากินจัง ไปเดินต่อดีกว่าครับผมโอ้โฮบรรยากาศนี่คือ เอาอย่างเรื่องครับ อื้อฮือของกินเยอะแยะมากมายแล้วก็ผมไม่แน่ใจนะ ตอนที่ผมเดินมาเนี่ยคนก็เริ่มทยอยกันมาเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับเนี่ย ผมต้องเดินรอบหนึ่งให้ครบก่อนแล้วผมค่อยจบหาที่จบนะครับ ตอนนี้คือแบบของกินเยอะมากแล้วก็ ไม่รู้ว่าจะเลือกอะไรขอเดินให้ครบก่อนก่อนที่เราจะไปหาของกินกันแต่น่าจะซื้อกลับกินนะไม่น่าจะกินที่นี่ แต่ที่นั่งมีนะเดี๋ยวผมค่อยพาไปดูที่นั่งแล้วกัน นี่ครับยำแหนมยำแหนมยำแหนม น่ากินปูม้าโอ้โฮปูม้านี่สดๆเลยครับ ตัวเบ้อเร่อเริ่มเลย เดินไปเรื่อยๆครับผมอื้อฮืออันนี้ก็คือบรรยากาศของ แต่ละซอยครับผมของกินก็เท่าที่ผมดูนะกระจายนะครับกระจายแบบกระจายเมนูอะคือผมแทบไม่เจอเมนูซ้ำกันเท่าไรนะเนี่ยอย่างเงี้ยแหนมปลากรายแท้ก็ไม่เจอไส้กรอกหมูอันนั้นเป็นไส้กรอกอีสานอันนี้เป็นไส้กรอกเป็นไส้กรอกนะครับ น้ำปั่นนะครับแล้วก็มีหลายๆอย่างครับผัดไทยนี่ผัดไทยผมก็เพิ่งเจอร้านแรกนะครับเนี่ย แล้วก็ด้านข้างนี้คืออะไรข้าวหลามอุ๊ยข้าวหลามไม่ได้กินนานมากแล้ว แบบ <tsk> วันวานนะฮะโอ้โฮฝั่งนี้ก็คือขนมครับผมมีขนมจีนด้วยครับอย่างที่ผมบอกนะครับเนี่ยว่า แต่ละร้านเนี่ยคือไม่ใช่หรอกแต่ละซอยเนี่ย ร้านค้าแทบจะไม่ซ้ำกันเลยเหมือนเขานัดกันมาไหมว่าเราจะพยายามเอาของกินไม่ซ้ำกันแต่จริงๆผมก็ไปเรื่อยนะจริงๆก็มีซ้ำอยู่แล้วแหละเขาไม่ได้นัดกันหรอก น้ำพริกกากหมูโอ้โฮนี่ของอร่อยเลยอันนี้ น่าได้ซื้อกลับนะ <chuckles> โอ้มีร้านบ๊วยปั่นเฮ้ยร้านตะกี้ก็เจอนะอันนี้ก็เจออีกแล้วร้านหนึ่ง บ๊วยปนบ๊วยปั่นอันนี้ก็จะเป็นแบบสตรอเบอรี่นะครับเบอร์รี่นะครับโอ้โฮ ร้านน้ำเยอะนะก็ผมว่าร้านนั้นก็น่าจะโอเคอะเพราะว่า น่าจะแบบเดินไปร้อนนะครับ <chuckles> บรรยากาศร้อนครับผมนี่แดกมันแดกหัวมันเผาโอ้โฮแค่ชื่อนี้ก็เร้าใจแล้วนะครับเนี่ยโอ้โฮ โอ้น่ากินแฮะ <sighs> เหนื่อย เหนื่อย เหนื่อยกับของกินมากการที่เราดูของกินเยอะๆนี่ก็ตาลายเหมือนกันเนาะ โอ้โฮมีกุ้งดองซีอิ๊วแซลมอนดองด้วยนะครับโอ้โฮ ของกินเยอะมากครับผมก็บรรยากาศของที่นี่ก็ค่อนข้างที่จะ เร้าใจเออของกินเยอะมากครับ ซึ่งตอนนี้คือไม่ว่าเราจะเดินไปที่ไหนทุกร้านคือน่ากินเฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งนะคุณนายน้ำผลไม้เฮ้ยเขามี ระบบควงด้วยเหรอเออแปลกดีแฮะปกติก็จะนิ่งๆเนาะ แล้วนี่อะไรนะครับเนี่ยโอ้โฮ ห่อหมกทะเลย่างครับน่ากินจัดเลยข้าวมันไก่โอ้โฮข้าวมันไก่นี่คือสุดคลาสสิกมากๆเลยครับ มีแซลมอนย่างอีกแล้วโอ้โฮ แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นผักขมอบชีสใช่ไหมครับเนี่ยโอ้โฮน่ากินมากดูสิครับ ตอนแรกเราเดินมานี่คือยังไม่ค่อยเยอะเท่าไรนะที่ผมบอกครับยิ่งเดินไปเรื่อยๆยิ่งตกเย็นไปเรื่อยๆครับผมคนก็จะยิ่งเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับเนี่ย บรรยากาศค่อนข้างที่จะ perfect ครับผมร้อนแบบ perfect มาก <chuckles> พิซซาครับโอ้โฮพิซซานี่คือน่ากินมากครับผมแป้งอย่างหนา อืม <chuckles> แป้งหนาไม่พอนะเขาเรียกว่าเครื่องก็หนาด้วยนะ อื้อฮือแล้วนี่คือต้มแซ่บครับโอ้โฮเห็นแล้วแบบ ใครสายต้มแซ่บนี้ เห็นแล้วหน้าจี๊ดปากนะครับมีไก่จ๊วบเฮ้ยชื่อไก่จ๊วบเหรอ เออชื่อเท่อยู่นะ มีส้มตำโอ้โฮส้มตำนี่คือ <chuckles> น่าจะเป็นเมนูแซ่บสำหรับใครหลายๆคนนะครับ ส้มตำ มีข้าวโพดคลุกเนยอบชีสด้วยครับมีเค้กกล้วยโอ้โฮเค้กนี่ขนมหวาน มีลูกชิ้นยำนะชาบูนะอ๋อชาบูด้วยอันนี้ Market Grill นะครับเป็นปีกไก่ครับผมโอ้โฮเห็นแล้วก็ แซ่บๆเลยนะครับโอ้โฮ เดินไปเรื่อยๆครับผมตอนนี้ก็ <chuckles> เดินไปจนเมื่อยแล้วครับเนี่ย มีไก่ต้มน้ำปลานะครับมีอะไรอีกเอ่ย โอ้โฮของกินเยอะมากครับผมผมได้บรรยายไปด้วยนะสไตล์ผมนะครับไม่ค่อยเจาะจงอะไรเท่าไร นี่มีกวางยำเด็ดนะครับโอ้โฮขนมเปี๊ยะนุ่ม เอาอย่างเรื่องลูกชิ้นปลาเยาวราชก็มาถึงนี่นะครับเนี่ย มีนี่ทาโกยากิด้วย อะฮะ ของกินเยอะมากครับผม ตอนนี้ก็คือ เดินไปเรื่อยๆคนก็คึกคักดีฮะ ถือว่าเดินเป็นเพลินนะ ถ้าเกิดใครแบบนึกภาพอะไรไม่ออกก็นึกเมนูไม่ออกแบบ บางคนก็จะบอกว่า เอ้ย วันนี้กินอะไรดี ถามคนนี้เอ้ยกินอะไรดีฮะ กินอะไรดีโยนไปโยนมาครับ สุดท้ายแล้วนี่มาเดินที่นี่ก็ได้ครับ เดินปุ๊บกินใครกินมันครับผม <laughs> ใครชอบอะไรก็จัดเลยฮะ โอ้โหของกินเยอะผมเชื่อว่านึกไม่ออกมาที่นี่น่าจะนึกออกนะครับ เขาเรียกว่าตัดปัญหาความขัดแย้งระหว่างการเลือกเมนูฮะ โอ้โห มีกุ้งนะกลิ่นกุ้งนี้กระแทกปาก เฮ้ย หมูอบโอ่งนี่คือน่ากินมาก นี่ฮะ สีแบบ เฮ้ยน่ากินลุงเงินกาแฟผมมีกาแฟหม้อดินด้วยนะฮะเนี่ย แล้วก็ข้าวยำไก่แซ่บนะ โอ้โห แล้วอะไรเอ่ย กุ้งแช่น้ำปลา เฮ้ย กุ้งแช่คนเยอะแฮะ อาจจะโดนหรือเปล่านะฮะร้านนี้ ผมส่วนตัวผมชอบกินกุ้งแช่น้ำปลาครับ ก็รู้ๆฮะ เป็นเมนูสำหรับพวกขี้เมา <laughs> ขี้เมาจริงๆไม่ใช่นะ เป็นเมนูสำหรับผมนะฮะ เวลาผม เมาๆผมชอบกินนะ อร่อยดี แล้วก็มาเจอโซนนี้ครับ โอ้ โซนนี้ น่าจะเป็นล็อกสุดท้าย อ้อ มีล็อกหนึ่งนะ ไปเดินดูไปเรื่อยๆครับผม อันนี้ก็คือเป็นข้าวซอย โอ้โห ข้าวซอยนิมมานนะฮะ ส่งตรงมาจากอาหารเหนือนะฮะเนี่ย ฝั่งซ้ายนี่ก็จะเป็นเกี่ยวกับเนื้อนะฮะ โอ้โห เห็นเนื้อแล้วแบบ สายเนื้อนี่คือถูกใจสิ่งนี้ฮะ มีสถานีกะหรี่น้อยแล้วนะ โอ้โห ไปฮะ โคตรแมลงทอด โอ้โห แมลงทอดนี่คือ ผมเห็นใครหลายคนกินก็คงแซ่บนัวมากๆฮะ ใครชอบนี่บอกเลยว่าเห็นแล้วแบบมือไม้สั่นครับผมต้องจัดซะหน่อย อันนี้คือกะเพราหมดไวครับหมดไวครับไวอะไรครับผมยังเป็นวัยรุ่นอยู่นะฮะ มียำปลาดุกฟูซะด้วย สปาเกตตงสปาเกตตี้เลยนะ โอ้โห เต็มคำซอสซอยเซ็ตซอยเซ็ต คืออะไรนี่ ก็จะเป็นเก็บไส้กรอกนะฮะ เบคอนนะฮะ มี น้ำปั่นครับผม โซนนี้ก็จะแบบเยอะมากครับ เกี่ยวกับ ชาผลไม้นี่ชาผลไม้ลองชิมนะฮะ โอ้โห ผมเนี่ยบอกเลยว่าเดี๋ยวผมน่าจะกลับมาลองชิมแล้วแหละฮะ ส่วนตัวผมก็ชอบเกี่ยวกับน้ำผลไม้เหมือนกันนะฮะเนี่ย แล้วก็มี หลายๆร้านนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับกุ้งทอดลูกชิ้นทอดนะครับ ก็จะเป็นอันนี้ไข่หมึกนะฮะ ไข่หมึกก็ ของกินดีฮะ มีเกี๊ยวหมูล้วนครับ โอ้โห ผมได้อ่านไปเรื่อยๆครับ ฝั่งนี้อะไรฮะ โอ้โห ของกินเยอะมากนะฮะ ข้าวกุ้งแกะ เฮ้ย ข้าวกุ้งแกะเหรอ โอ้ย กุ้งจุกมาก ข้าวกุ้งแกะที่ เห็นแต่กุ้งแทบไม่เห็นข้าวเหลือจะเชื่อ โอ้โห ไปฮะ อันนี้ทอดมันกุ้งครับผม แล้วก็เป็นชาไทยครับผม เป็นชาโก้โห ผม นะ แพ้แล้วเนี่ยครับ ในที่สุดพอเดินมาเรื่อยก็เจอนะฮะ โซนที่แบบคนเริ่มนั่งกินนะ ก็จะเป็นรอบนอกนะ ไปเดินดูรอบนอกไหม ขอไปเดินดูรอบนอกหน่อย เพราะว่ารอบนอกก็สามารถสาดมารอบในได้เหมือนกันนะฮะเนี่ย ซึ่งแบบ เขาเรียกว่าคนก็เริ่มเยอะนะ ก็ เยอะดีโล่งๆโล่งๆเนี่ยบรรยากาศรอบนอกฮะ ก็จะเป็นแบบร้านค้าเหมือนกันครับผมฝั่งซ้ายก็จะเป็นเริ่มโต๊ะนั่งนะซึ่งผมเห็นแล้วว่ามีโต๊ะนั่งที่เขากองๆกันไว้ครับสำหรับคนที่มาใหม่ก็สามารถเอาโต๊ะมาตั้งเองได้นะครับฝั่งนี้มีเลยครับโอ้โฮข้าวแกะกุ้งโอ้โฮเมื่อกี้ก็เจอข้าวแกะกุ้งนะครับ ร้านนี้ก็ข้าวกุ้งแกะอีกนะฮะโอ้โฮมีข้าวปลาแกะอีกแล้วนะฮะอะไรแกะๆนี่ชอบมากเลยนะครับผม ผัดหมี่กระเฉดนะโอ้โฮ สำหรับ เปรี้ยวปากเนาะน่ากินมากแต่ละอย่างหมี่กะฉีกช่วงนี้ฮอตเนาะหมี่กะฉีกเนี่ยเห็นเยอะมาก มีน้ำส้มคั้นนะครับมีทอดมันกุ้งนะครับผมหนังไก่โคตรโอ้โฮผมเห็นแล้วโคตรหนังไก่หนังไก่โคตรใหญ่ครับ โอ้ เยอะมาก <sighs> ของกินดี อา ตาเริ่มลาย เอาไงอะ
ไม่รู้จะกินอะไรพี่กินอะไรอ่ะ
สรุปอยากกินอะไรไม่รู้ <chuckles>
เดินผ่านก็อยากกินแล้วพอเดินผ่านไปแล้วก็รู้สึกว่าจะกินอะไรดี
เออแต่ว่าคิดว่าน่าซื้อกลับก็คือไอ้ ยำกากหมูอะ
ก็ตอนไหนยังไม่เห็นเลย
เห็นอร่อยอะน่าจะอร่อยอะเป็นเมนูชื่นชอบอยู่แล้ว
แต่อยากได้กินหมูกรอบ
อ๋อเออหมูกรอบร้านนั้นน่ากินมาก
แดงๆ
ไม่รู้ว่าซื้อไปเยอะก่อน ไม่รู้มันสามารถเก็บได้วันอื่นได้ไหมแต่กากหมูน่าเก็บไปได้
กลับมา
ไป อะไรอะแต่ละอย่างมีแต่คนอย่างน่ากินทั้งนั้นเลย
แล้วไอ้หมูกรอบอยู่ไหนไม่รู้แล้วอ่ะ
หมูกรอบเฮ้ยน่าอยู่หลังๆนี่แหละหมูกรอบอะ
เดินมามองไม่เห็นนะอยู่ไหนเดินผ่านแล้วก็ผ่านไปเลย
น่าจะไม่ใช่ล็อกนี้ประมาณล็อกแรกๆอะนะฮะตอนนี้คือเป็นเทศกาลตามล่าหมูกรอบครับผมหลังจากเดินมาแล้วที่ผมบอกว่าแบบจริงๆบางคนก็เดินมาก็อย่าเดินมากครับผมเดี๋ยวลืมว่าอยู่ซอยไหน <chuckles> นะ ตามล่าหมูกรอบต่อตอนนี้หมูกรอบอยู่ไหน หาไม่เจอแต่จำได้ว่า มันน่าจะอยู่ แถวๆนี้หรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันครับว่า หมูกรอบอยู่ไหนฮะ มีน้ำพริกกากหมูด้วยฮะผมว่าเดี๋ยวเอานี้ก่อนแล้วกัน นี่น้ำพริกกากหมู นี่ฮะเรายังไม่เจอหมูกรอบครับแต่ว่าเอาอันนี้เอากล่องเล็กก็ได้ นี่ฮะเราจบที่ที่ผมบอกนะว่าทางผมนี้ของชอบนะฮะเนี่ยกินก่อนเลยเพราะว่าใส่ฟันอยู่ลองชิมดู โอ้โห น้ำพริกกากหมูครับผมมีการชิมด้วยนะฮะโอ้โหซึ่งราคาก็คือกล่องเล็กนี่ฮะ50 บาทกล่องใหญ่100 บาทนะฮะเนี่ยแต่ว่าต้องกินแบบปรุงรสนะมันจะมีแบบว่ากากหมูธรรมดาด้วยแต่ผมว่าปรุงรสน่าจะแซ่บกว่าเพราะว่าหลายๆร้านที่กินมาก็คือปรุงรสเท่านั้นฮะ ไปฮะ หลังจากที่ เราได้น้ำพริกกากหมูครับตอนแรกอะเดินหาเขาเรียกว่าอะไรอะเดินหาหมูกรอบอยู่เดินไปเดินมาเจอน้ำพริกกากหมูครับผมก็เลยจัดก่อนเลยซึ่งตอนนี้ ยังไม่จบ เทศกาลตามล่าหมูกรอบหมูกรอบอยู่ไหน แต่โทษนะฮะเดินไปเดินมาหาหมูกรอบก็เจอกากหมูแล้วตอนนี้ก็คือมาเจอกับ บ๊วยปั่นอีกแล้ว <laughs> นี่ฮะนี่ฮะ นี่ฮะมาจบที่นี่ก่อนโดนบ๊วยปั่นตัด <laughs> เขาเรียกว่าอะไรตัดคิวครับผมบ๊วยปั่นโอ้โหเห็นแล้วมันก็น่ากินเนาะบ๊วยปั่นเนี่ยของอร่อยนะใครไม่เคยกินก็แนะนำให้กินนะฮะอร่อยดี เดินไปเดินมาผมก็เจอนะฮะอุ้ยเจอจนได้นี่ร้านนี้ร้านนี้ ร้านนี้ครับหมูกรอบครับผมโอ้โห เดี๋ยวผมกลับมานะฮะ
ดูดไปเยอะเลย
อ๋อบวยโคล่าเหรอ
ใช่
มาขอโชว์หน่อยดิเป็นไง
อ่า
เข้า อากาศร้อนนี้เข้ามากอากาศ <laughs> เสียงหลุดอากาศร้อนอย่างนี้เข้า
35เองพี่
935เอออร่อยดี
อ่ะลง
มันคือโคล่าเหรอ
โคลาบวย
ไม่ มันเหมือนบ๊วยอย่างเดียวเลยไม่มีโคล่า แต่ก็อร่อยมากดีแล้ว มาฮะเรากลับมาร้านหมูกรอบกันดีกว่าเจอแล้ว นี่เลยร้านนี้เอาไหม
ใช่
เออเอาไปเลยอ่ะฮะ โอ้โอ
พี่เอาข้าวเปล่าหรือว่าจะกินหมูกรอบ
เอาเป็น ข้าวด้วยไหมเอาเป็นอย่างก็ได้เป็นกับก็ได้เอาเป็นกับฮะ
เอา
โอ้โหดูถ้าหมูกรอบกล่องไหนก็ได้โอ้โหน่ากินทุกกล่องเลยตอนเนี้ย ก็คือมีชิมฟรีด้วยนะแล้วก็
อ่า
มีฮะราคาก็คือกล่องละ60กับกล่องละ100นะฮะ ซึ่งนั่นแหละฮะ เดี๋ยวผมจะรีวิวว่ามันอร่อยหรือเปล่า แต่ว่าคงไม่รีวิวหรอกกลับไปกินที่บ้าน <laughs> นะฮะแล้วผมก็ที่ผมบอกฮะว่า จะเดินกลับมาย้อนกลับมากินครับผม แต่ท้ายสุดแล้วผมให้ดูคิวฮะ เหมือนที่กี้เลยยาวกว่าด้วยซึ่งถ้าเกิดใครมากินแล้วก็บอกผมด้วยแล้วกันนะฮะผมคง ไม่ต่อดีกว่าเพราะว่า ร่างกายไม่ไหวครับร้อนละ <laughs> อย่าลืมมาคอมเมนต์ด้วยนะใครเคยกินอ่ะบอกด้วยอร่อยมาก แล้วนี่ฮะโอ้โหเราก็อดใจไม่ไหวครับกับนี่ฮะเราต้องมาจัดซะหน่อยครับผม ร้านจ่ามอสฮะก็จะเป็นแซลมอนซีฟู้ดกุ้งแช่น้ำปลานะฮะแต่ว่าเราจะกินแซลมอน แล้วดูฮะโอ้โห
แซลมอนดองเอาดอง
แซลมอนแซลมอนดองได้ฮะโอ้โห
ก็ได้ค่ะ
น่ากินนั้นเลยอะแซลมอน ซึ่งเรามาจากแซลมอนครับผม โอ้โห มีทั้งปูนะ มีปู มีกุ้ง แล้วก็มีแซลมอนนะฮะ จะมีทั้งยำครับผม แล้วก็ดองซีอิ๊วครับผม ซึ่งเราจะกินแซลมอนดองซีอิ๊วนะฮะ เห็นแล้วเปรี้ยวปาก แล้วเราก็โดนอีกร้านหนึ่งครับผม เห็ดย่างไต้หวันนะฮะ โอ้โห มันก็ดูคิวเยอะนะ เราก็ต้องมาร่วมแจมฮะ คิวเยอะแต่ไม่ยาวมากก็เลย ขอลองสักหน่อยแล้วกัน ดูดิฮะ เห็ดย่างน่ากินเนาะ เห็ดย่างไต้หวันครับผม เห็นแล้วก็นะ สะดุดตาก็ต้องจัดซะหน่อย แล้วนี่ฮะ เราก็โดนอีกร้านครับผม ร้านโกโก้ในตำนานครับผม โอ้โห ผมเป็นสายโกโก้แล้วซะด้วย ใครเล่าจะอดใจไหวนะฮะ ดูครับผมกรรมวิธีของเขาทำก็คือ น่าจะเป็นโกโก้หนึบนะคะเนี่ย น่ากินโคตร อุ๊ยดูดิ ดูดิ ดูดิ หนืดโคตร อย่างหนืดอ่ะ อย่างหนืดอ่ะ แล้วอย่างผมครับผม <laughs> แก้วใหญ่แน่นอน 79 บาท เอาสาหร่ายพวงองุ่นอันหนึ่งครับ แล้วผมก็โดนนะฮะ สาหร่ายพวงองุ่นครับ อีกเมนูหนึ่งครับ โอ้โห เหลือเชื่อ สั่งเยอะมากครับผม กล่องละ 60 บาทฮะ แล้วนะนี่ก็คือผมเดินมาแค่นี้แต่ผมก็กลับแล้ว ก็ยังไงใครกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะ ก็เดี๋ยวฮะบรรยากาศ ไปแล้ว บาย